ธรรมะที่เป็นกุศล และแม้ โพชฌงค์ อันเป็นฝ่ายกุศลธรรมนี้ ก็กล่าวได้ว่า อาศัย สัญญชน์ ก็กล่าวได้ว่า อาศัยอายตนะ บังเกิดขึ้นอีกเหมือนกัน และก็กล่าวได้ว่า อาศัยขันธ์ห้า บังเกิดขึ้นด้วย และ ต่อจากนั้น พระพุทธองค์ จึงได้ทรงแสดงสัจธรรม คืออริยสัจทั้งสี่ อันเป็นที่ตั้ง แห่งญาณคือความหยั่งรู้ ซึ่ง ผู้ปฏิบัติในสติปัฏฐาน เมื่อตั้งสติกำหนดมาโดยลำดับ สติปัฏฐาน เลื่อนขึ้นเป็นโพชฌงค์ ก็ย่อมจะได้ วิชา หรือญาณคือความหยั่งรู้ ในอริยสัจทั้งสี่ อันได้แก่ทุกข์ ทุกขสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ ทุกขนิโรธความดับทุกข์ และทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อัน การปฏิบัติธรรมะ ของพระพุทธเจ้านั้น ย่อมปฏิบัติได้ เป็นอนุปุพพปฏิปทา คือข้อปฏิบัติโดยลำดับ แม้ว่า จะจับปฏิบัติ ในลมหายใจเข้าลมหายใจออก ทำสติในลมหายใจเข้านำลมหายใจออก อันเรียกว่า อาตาอานาปานสติ อันนับเข้าในหมวดกาย เมื่อ ได้สติ เป็นสติปัฏฐานขึ้น ก็จะได้ สติ ที่เลื่อนขึ้นมาโดยลำดับเอง คือธรรมปฏิบัติจะเลื่อน ชั้นขึ้นไปเอง โดยผู้ปฏิบัติ เป็นผู้ประคองสติ แม้ในลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี้ เมื่อสติตั้งเป็นสติปัฏฐาน กายก็จะปรากฏ คือตัวลมหายใจเข้าลมหายใจออกเอง เวทนาก็จะปรากฏ คือตัวความรู้ ในลมหายใจเข้าในลมหายใจออก อันเป็นความรู้เสวย จิตก็จะปรากฏ คือจิตที่ มีสติตั้ง อยู่ในตัวลมหายใจเข้าลมหายใจออก และในความรู้ รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่เป็นความรู้เสวย ธรรมะก็จะปรากฏ หากเป็นนิวรณ์ซึ่งเป็นอกุศลธรรม นิวรณ์นี้ก็จะปรากฏ และเมื่อสติตั้งกำหนดอยู่ นิวรณ์ก็จะดับ และเมื่อนิวรณ์ดับ ขันธ์ห้า อันเป็น ที่ตั้ง ของทั้งสติ และทั้งนิวรณ์ และ ทั้งเป็น ส่วนประกอบในการปฏิบัติ ก็จะปรากฏ เป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณ รวมเข้าก็เป็นนามรูป ดังที่เรียกว่ากายใจ รูปก็เป็นกาย นามก็เป็นใจ กายใจก็จะปรากฏ และ อายตนะก็จะปรากฏ อายตนะ ก็คือตากับรูป ที่ประจวบกันอยู่ หูกับเสียงที่ประจวบกันอยู่ จมูกกับกลิ่นที่ประจวบกันอยู่ ลิ้นกับรสที่ประจวบกันอยู่ กายและโผฏฐัพพะสิ่งที่กายถูกต้องที่ประจวบกันอยู่ มโนคือใจและธรรมะคือเรื่องราวที่ประจวบกันอยู่ ก็จะปรากฏ และ ตัวสัญญาก็จะปรากฏขึ้นแก่ความรู้ ในขณะที่อายตนะภายในอายตนะภายนอกเหล่านี้ประจวบกัน สัญญาที่ปรากฏขึ้นแก่ความรู้นี้ ต่างจากสัญญา ที่ บังเกิดขึ้น แต่ไม่ปรากฏแก่ความรู้ ภูมิที่ยังไม่ได้ปฏิบัติให้ได้สตินั้น เมื่ออายตนะภายในอายตนะภายนอกประจวบกัน ย่อมเกิดสัญญาคือความผูกอยู่เสมอ แต่ไม่ปรากฏแก่ความรู้ สัญญาจึงครอบงำได้ เมื่อสัญญาครอบงำได้ อายตนะเองก็เป็นสัญญา ขันธ์ห้าเองหรือนามรูปก็เป็นสัญญาไปหมด ซับซ้อนกัน และก็ปรากฏสืบเนื่องไปเป็นนิวรณ์ ได้ทุกข้อ แต่ผู้ปฏิบัติธรรมสติปัฏฐานนั้น เมื่อได้สติปัฏฐาน สัญญาจงปรากฏแก่ความรู้ ว่าสัญญาเกิด และเมื่อ ปรากฏแก่ความรู้สัญญาก็ดับ จึงเห็นเกิดดับ ของทั้ง อายตนะภายในภายนอก กับทั้งของสัญญา เพราะปรากฏแก่สติ ที่กำหนดอยู่ และเมื่อเป็นดังนี้ สติที่กำหนด ดูอยู่ดังนี้ ก็เลื่อนขึ้นเป็นสติสัมโพชฌงค์ เป็นสติที่ประกอบด้วยปัญญา คู่กันไปกับปัญญา และก็เลื่อนขึ้นเป็นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิจัยธรรมเลือกเฟ้นธรรม ก็คือ อายตนะภายในภายนอกที่ประจบกัน ปรากฏ สัญญาที่เกิดขึ้นปรากฏ สัญญาที่ดับไปปรากฏ รู้ว่านี่เป็น อายตนะภายใน ภายนอก นี่เป็นสัญญชน์เกิดนี่เป็นสัญญชน์ดับ ธรรมวิจัยเลือกเฟ้นธรรม ก็คือมองเห็นธรรมะที่บังเกิดขึ้นในจิตนี้เอง รู้จักว่านี่เป็นกุศลนี่เป็นอกุศล นี่เป็นอัพยากตธรรมกลางๆ ตัวอายตนะภายในภายนอก นี่เป็นอัพยากตธรรม กลางๆสัญญชน์ที่บังเกิดขึ้นเป็นอกุศล สืบไปเป็นนิวรณ์ก็เป็นอกุศล และ ตัวสติปัฏฐานที่ดูอยู่ มองเห็นอยู่ เลือกเฟ้นอยู่ นี่เป็นตัวกุศล กุศลธรรม กุศลธรรมก็ตัดอกุศลธรรม สัญญชน์ก็ดับไป ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์จึงมองเห็น ธรรมทั้งหลาย ที่บังเกิดขึ้น และที่ดับไปในจิต และเมื่อเป็นดังนี้ จึงได้มีวิริยะสัมโพชฌงค์ ซึ่งเป็นตัว ความคมกล้าของปัญญา ของสติ ซึ่ง ตัดอกุศล ได้ฉับพลันยิ่งขึ้น และ ทำให้สติปัญญาคมกล้ายิ่งขึ้น ปรากฏขึ้นเป็นไปเอง จนถึง ปัญญาที่คมกล้านี้ เป็นเครื่อง ห้าม มิให้สัญญชน์บังเกิดขึ้น ซึ่งจะต้องตัด คือว่า สัญญชน์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ไม่กล้าโผล่ขึ้นมา ขันธ์ห้าก็เป็นไป อายตนะภายในภายนอกก็เป็นไป ไม่ต้อง หลับตาหลับหูเป็นต้น ก็คงลืมตาดูอะไรหูได้ยินอะไร แต่ว่าสัญญชน์ไม่เกิด ด้วยกำลังของ ปัญญาพร้อมทั้งสติที่คมกล้า แปลว่าไม่กล้าโผล่นะ ดังนี้เป็นลักษณะของวิริยะสัมโพชฌงค์ และเมื่อเป็นดังนี้ จิตก็ได้รับ การชำระฟอกล้าง ขัดเกลา ให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง จึงได้ ความเบิกบาน อันเกิดจากความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ปรากฏเป็นสติสัมโพชฌงค์ อันมีลักษณะที่ อิ่มใจ เบิกบานใจ ผ่องใสใจ เพราะเหตุว่า บรรดาเครื่องเศร้าหมอง ตกลงไปจากจิต ไม่ทำให้จิตเศร้าหมอง จิตก็ผ่องใส เบิกบาน อิ่มเอิบ ดูดดื่มอยู่ในธรรมปฏิบัติ ยิ่งขึ้นไป เป็นปีติสัมโพชฌงค์ และเมื่อเป็นดังนี้ ก็เลื่อนขึ้นเป็นปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ คือสงบ มีสุข ทั้งทางใจทั้งทางกาย สมาธิสัมโพชฌงค์ คือตัวสมาธิเอง ก็ตั้งมั่นแน่วแน่ยิ่งขึ้น ประกอบด้วย ความ ที่จิต สงบ บริสุทธิ์ ไม่ฟุ้งซ่านไปไหน ตั้งสงบอยู่ และเมื่อเป็นดังนี้ จิตก็เพ่งกำหนดอยู่ในภายใน ไม่ออกไปภายนอก รู้อยู่ในภายใน จิตที่ตั้งสงบอยู่ในภายใน รู้อยู่ในภายในนี้ เป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ เป็นจิตที่ วาง คือไม่ วุ่นวาย จับโน่นจับนี่ เป็นจิตที่เฉย คือไม่ กำเริบฟุ้งซ่าน สงบ อยู่ในภายใน แต่ว่า รู้อยู่เห็นอยู่ รู้อยู่เห็นอยู่ในภายใน รู้อยู่เห็นอยู่ สงบอยู่ บริสุทธิ์ ผุดพอง อันเป็นลักษณะของอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ฉะนั้น อุเบกขา คือความที่รู้อยู่ดูอยู่ในภายในนี้ จึงดูรู้ อยู่ในตัวสมาธิของจิตเอง ดู รู้อยู่ ในความตั้งมั่นของจิต ในสมาธิของจิต จึงดูจึงรู้ ทั้งตัวสมาธิ คือตัวความตั้งมั่นของจิต ทั้งอารมณ์ของสมาธิ สมาธิตั้งอยู่ในอะไรก็รู้ ตัวสมาธิคือตัวตั้งอยู่ก็รู้ เป็นความที่ รวมพลังของความรู้ อยู่ในจุดอันเดียว ซึ่งมองเห็นทั้งหมด เหมือนอย่างว่า ตารวมอยู่ในหน้าปัดของนาฬิกา ทุกๆอย่างที่อยู่ที่หน้าปัดของนาฬิกาก็มองเห็นหมด เข็มนาฬิกาก็มองเห็น ตัวเลขที่เป็นวงสำหรับบอกเวลาก็มองเห็น ทุกๆอย่างในจิต ก็ปรากฏอยู่ในความรู้ความเห็นทั้งหมด เมื่อเป็นดังนี้ เมื่อน้อมจิตที่ประกอบด้วยอุเบกขา ไปเพื่อรู้ ในสิ่งที่ปรากฏอยู่ในจิตนั้น จึงย่อมจะเห็นอริยสัจได้ จะเห็นทุกข์จะเห็นสมุทัยจะเห็นนิโรธจะเห็นมรรค ก็เพราะว่า เมื่อปฏิบัติ ได้สติปัฏฐานได้โพชฌงค์มาโดยลำดับ จนถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์ดังนี้ ตัวสมาธินั่นเอง นอกจากเป็นตัวที่ เป็นความ ตั้งมั่นแน่วแน่ของจิต แล้ว ยังเป็นตัวรวม แห่งที่ตั้งของปัญญาทั้งหมด เมื่อสรุปลงแล้ว ขันธ์ห้านามรูป ก็อยู่ในสมาธินี้ เพราะฉะนั้น เมื่อน้อมจิตไปเพื่อรู้ จึงมองเห็นนามรูปอันเป็นตัววิปัสสนาภูมิ ทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ ก็ย่อมปรากฏขึ้น สภาวะทุกข์ก็ย่อมจะปรากฏ ชาติชรามรณะ ปกิณกทุกข์ก็ย่อมจะปรากฏ โสกปริเทวะเป็นต้น และ ทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ปรากฏขึ้นดังนี้ ธรรมดาที่ปรากฏขึ้น เป็นทุกขตา อนิจจตาอนัตตา ก็จะปรากฏขึ้น ตัณหาที่ซ่อนอยู่ก็จะปรากฏขึ้น เป็นตัวทุกขสมุทัย การปฏิบัติมาที่เป็นตัวทุกขนิโรธก็จะปรากฏขึ้น ข้อปฏิบัติที่ปฏิบัติมา รวมเข้าเป็นมรรคสัจจะก็จะปรากฏขึ้น เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ จึงได้ทรงแสดง ญาณในอริยสัจสืบต่อ และเมื่อเห็นทุกข์ ก็คือ ดวงตาเห็นธรรมดังที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา เมื่อเห็นทุกข์ดังนี้ สมุทัยก็จะย่อมดับ เป็นตามกำลังของปัญญา ปรากฏเป็นทุกขนิโรธความดับทุกข์ ข้อปฏิบัติมาก็เป็นมรรค แต่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดง ชี้แจงว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือทุกขสมุทัยอะไรคือทุกขนิโรธอะไรคือมรรค ทั้งทุกข์ทั้งทุกขสมุทัยทั้งทุกขนิโรธนั้น ก็ตรัสแสดงยกเอาอายตนะภายในภายนอก นี่แหละ ขึ้นเป็นโดยลำดับ ตัวอายตนะภายในภายนอกเองนั่นเป็นตัวทุกขสัจจะ และ ก็อาศัย อายตนะภายในภายนอกนี่แหละ เป็นที่เกิด ขึ้นตั้งอยู่ของสมุทัย สมุทัยก็เกิดขึ้นที่นี่ และเมื่อสมุทัยดับเป็นนิโรธ นิโรธก็บังเกิดขึ้นที่นี่อีกเหมือนกัน ไม่ใช่ที่ไหน ทั้งหมดนี้ก็รวมอยู่ในตัวสมาธิ ซึ่งประมวลไว้ ในจิตนี้เอง ซึ่งอาศัยอุเบกขาคือความเข้าไปเพ่งดูเพ่งให้รู้ให้เห็นอยู่ภายในนี้ก็จะปรากฏตัวขึ้นมา ว่าอะไรเป็นทุกข์อะไรเป็นสมุทัยอะไรเป็นนิโรธอะไรเป็นมรรคโดยลำดับ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป